สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูที่จะแบ่งปันให้จะเป็น double choc ปั่นเนาะ ก็ก่อนหน้านี้แบ่งปันไปแล้วสำหรับตัว double choc เนาะสูตรธรรมดาที่ชงแล้วก็ใส่น้ำแข็งเลยนะคะ แต่ว่าเมนูปั่นยังไม่ได้แบ่งปันให้ ก็เดี๋ยววันนี้จะแบ่งปันให้เลยทีเดียวนะคะ ส่วนเรื่องป้ายโปรโมชั่นเมื่อวานลงไว้หน้าเพจแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกรอบแล้วกัน ป้ายโปรจะมีอยู่ 2 แบบนะคะ อันแรกเลยก็คือจะเป็นตัวดับเบิลช็อกฮอกไกโดนะคะ เมนูนี้แบ่งปันไปแล้ว แต่ตัวที่ยังไม่ได้แบ่งปันก็คือเมนูปั่น เดี๋ยวเมนูปั่นก็จะแบ่งปันสำหรับวันนี้เลยนะคะ เนี่ยจะเป็นป้ายแบบนี้ มันสะท้อนใช่ไหม เอานี้ไหมมันจะได้ไม่สะท้อน
เออเออเออ เนี่ย นั่นแหละ
โอเค จะเป็นป้ายแบบนี้เลยนะคะ มีป้ายสวยแล้ว เวลาลูกค้ามาสั่งชี้แล้ว รสชาติต้องได้ด้วยนะคะ ห้ามทำไม่อร่อยนะ แล้วก็ห้าม ซื้อวัตถุดิบอื่น แล้วก็มาใช้ป้ายนี้ไม่เอานะคะ ลูกค้ารู้นะ ที่สำคัญมันจะทำให้ลูกค้าท่านอื่นๆน่ะ ที่เขาใช้ป้ายนี้แล้วเขาชงอร่อยอ่ะ เขาจะ เหมือนทำให้ คนอื่นอ่ะค่ะเขาเรียกอะไรความเชื่อมั่นมันหมดไปด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะคะ เราไม่ได้ทำระบบแฟรนไชส์เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลแล้วก็รักษาผลประโยชน์ตรงนี้ให้กับซึ่งกันและกันด้วยนะคะ อันนี้ก็คือยอดสั่งซื้อกับตัวโกโก้นะคะ โกโก้ด้วยนมฮอกไกโดด้วย 2 อย่างนะคะ แล้วสามารถรวมกับวัตถุดิบอื่นได้เลย ให้มันครบ 3 กิโล เช่น <coughs> โกโก้อาจจะซื้อแค่ 2 ถุง นมฮอกไกโด 1 กิโล แต่มีชาเย็นชาเขียวกาแฟสดอะไรก็ได้ ให้มันครบ 3 กิโล แต่ วัตถุดิบบังคับคือจะต้องมีตัวโกโก้และตัวนมฮอกไกโดด้วยนะคะ อยู่ในเซตนั้นนะ3 กิโลอ่ะ แล้วจะได้ป้ายนี้แถมไป 1 แผ่นนะคะ โอเคนะ อันนี้ ส่วนป้ายที่ 2 <coughs> จะเป็นป้ายตัวสตรอเบอรี่ฮอกไกโด จะชอบพูดว่า green tea อยู่แล้วเลยสตรอเบอรี่ฮอกไกโดก็คือว่าสำหรับคนที่ซื้อนมฮอกไกโดนะคะ ตั้งแต่คือให้ซื้ออย่างน้อย 1 กิโลบวกกับวัตถุดิบอื่นนะคะ นมฮอกไกโด 1 กิโลบวกกับวัตถุดิบอื่นให้ครบ 3 กิโล แล้วก็จะได้ป้ายตัวนี้ไปนะคะ ส่วนบางท่านบอกว่าอยากได้ทั้ง 2 ภาพเลย อยากได้ทั้ง 2 ภาพนี้ คือจะต้องซื้อวัตถุดิบทั้ง 2 ตัวนี้ แล้วรวมกับวัตถุดิบอื่นครบ 6 กิโลค่ะ แล้วก็จะได้ 2 ภาพนะคะ ไม่งงนะคะ
หนึ่งคาบ3 โลสองคาบ6 โล
1 ภาพ 3 โล 2 ภาพ 6 กิโลนะคะแต่ลูกค้าดอกกาแฟไม่ห่วงอะค่ะเพราะว่าเขาซื้อกันขนาดนี้อยู่แล้วนะคะส่วนใครที่ยอดไม่ถึงอะค่ะยอดไม่ถึง3กิโลก็สั่งซื้อได้แต่ต้องมีวัตถุดิบด้วยนะคะสั่งซื้อได้ก็คือแผ่นละ50 บาทนะคะแต่จริงๆไม่ได้อยากขายนะคะอยากแจกเพราะฉะนั้น โปรแค่อาทิตย์เดียวนะคะ10 11 12 13 14 15 16 17นะคะวันเสาร์หน้าแต่หยุดการขนส่งอ่ะตั้งแต่13 14 15 3 วันนะคะเราก็จะจัดส่งละเพราะตอนแรกว่าจะหยุด5วันก็คือหยุดไม่ได้แล้วนะคะก็คือไม่ได้ไปไหนกันก็สรุปก็ทำงานกันต่อนะคะก็หยุดแค่3วันคือ13 14 15เดี๋ยวลงหน้าเพจให้นะคะ ไม่งงเนาะ
ช่วงที่วันหยุดก็สั่งมาได้แต่ยังไม่ได้จัดส่ง
ช่วง แต่ช่วงที่มีวันหยุดเช่นวันที่13 14สั่งได้ไหมสั่งได้แต่ของมันจะจัดส่งไปวันที่สมมุติสั่ง13เนี่ยของมันจะเริ่มสั่ง10จัดส่ง16อะค่ะก็คือสั่งของอะสั่งได้ตลอดสั่งได้ทุกวันสั่งได้ตลอดเวลาเนาะ
ก็เหมือนกับ ได้จองป้ายไว้ก่อน
<coughs> ส่วนป้ายอะก็คือเราก็จะได้อยู่แล้วเนาะ ถ้าทำตามโปรแล้ว ป้ายทุกตัวบอกว่าพยายามสื่อการขายให้อยู่แล้วนะคะเท่าที่ผ่านมาแต่ละคนก็คือขายดีขึ้นกับป้ายแล้วป้ายที่เข้ามาอีก2ภาพแต่อันนี้ยังไม่ได้ทำโปรนะคะอันนี้ให้ดูก่อนแป๊บนึง
สั่งได้เลยค่ะ เอาโกโก้เย็นค่ะ แก้วเล็กแก้วใหญ่ดีคะ แก้วเล็ก จ้า
โกโก้เย็นแก้วเล็กค่ะ
โกโก้จีทำหวานมากไหม จะเป็นหวานกลางค่ะ
อันนี้หน้าร้านเรายังไม่ได้ติดป้ายนมฮอกไกโดนะคะลูกค้ายังสั่งป้ายธรรมดาอยู่อ่ะเราให้ดูคร่าวๆอีก2แผ่นที่เราทำขึ้นมานะคะอันนี้ไม่ได้รวมกรอบนะคะกรอบเราซื้อใน Shopee นะคะแต่ไปในห้างแล้วแบบรู้สึกว่าในห้างอ่ะเขามีบรรจุขวดกันค่อนข้างเยอะแล้วอันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องชงสต็อกก็ได้เราชงขวดต่อขวดก็ได้แล้วก็ ให้ลูกค้าไปแช่เย็นเองที่บ้านก็ได้หรือถ้าเกิดใครขายดีก็สามารถทำเยอะๆได้จริงๆสูตรทุกอย่างแบ่งปันให้ไปหมดแล้วนะคะก็คือชงทีละแก้วก็ได้ก็จะมีอย่างเงี้ยนมฮอกไกโด อันนี้กาแฟชาไต้หวันชาเย็นชาเขียวตัวธรรมดาผสมนมฮอกไกโดนมชมพูฮอกไกโดมัทฉะฮอกไกโดแล้วก็มีโกโก้ทั้งหมดเมนูปจะมีเท่านี้นะคะแคนตาลูปหรือเผือกอะไรอย่างเงี้ยปไม่ได้ใส่ไปเพราะว่าบางร้านไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะเอาเฉพาะตัววัตถุดิบพื้นฐานเท่านั้นนะคะก็ส่วนกรอบก็ไปหาซื้อกันเอาเองนะคะทำโชว์หน้าร้านแบบนี้อันนี้ปทำให้มันเป็นไอเดียเฉยๆเผื่อใครที่แบบว่า
มีนมสองแบบ
คิดไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงหรือจะไปติดป้ายเฉยๆก็ได้แล้วแต่นะคะ
นมฮอกไกโดมันจะชงกับ นมชมพูแล้วก็นมสดแล้วก็
จริงๆชง
อ๋อแค่นั้นนอกนั้นจะเป็นชงปกติ
จริงๆ อ่ะไหมบอกลูกค้าจริงๆมันชงได้หมดเลยแหละแล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะ
อ๋อ
โอเคนะคะ
อ๋อ
ส่วนป้ายนี้เมื่อกี้บอกยังไม่ได้โชว์ลูกค้าก็สั่งโกโก้เฉยๆนะคะอันนี้เดี๋ยวพี่ทำให้พี่รู้สึกพี่ทำไปแล้วแหละอ่ะโอเค เรียบร้อย ปั่นกันค่ะแก้วเล็ก16 ออนก่อนนะคะ แก้วเล็ก16 ออนซ์นมข้น4ช้อนชาค่ะ4ช้อนชาคือเลขนี้นะคะอ่ะขอว่า แล้วเราจะรู้ว่าเครื่องคนเราอ่ะมีค่าที่สุดตอนปั่นพวกนี้แหละ1 2 3 4นะคะ4ช้อนชาโดยประมาณนะคะน้ำตาลทรายขาวถ้าใครใช้ช้อนขาว ถ้าใครใช้ช้อนขาวจะใช้ช้อนครึ่ง อุ้ยโกโก้ขายดีมากเลย ช้อนครึ่งนะคะแต่ถ้าสดใช้ช้อนดำก็คือเกือบเต็มช้อนขอใช้ช้อนดำแล้วกันเพราะหลายท่านมีอยู่แล้วมันจะได้ไม่ยาก
โกโก้3 โล
โกโก้3 โล
อย่าลืมป้ายเขาด้วยนะ
นี่นะคะ
แถม
น้ำตาลทรายขาวนะคะ ป้ายมีไหม
นี่ค่ะนี่ค่ะ
โอเค
หน้าร้านก็ได้นะ
แล้วก็ โกโก้ตัวนี้เป็น double choc นะคะเพราะฉะนั้นโกโก้เราจะใส่4ช้อนนะคะตักคูณแบบนี้นะคะ ช้อนที่1ช้อนที่2ช้อนที่3ช้อนที่4เมนูนี้อย่าลืมเพิ่มเงินนะคะ5 บาทอย่างน้อย ปริมาณน้ำรวมส่วนผสม100ประมาณ125 ml นะคะประมาณ125 ml แล้วก็ นมฮอกไกโด2ช้อนค่ะพี่โลเข้ามาข้างในก็ได้ตรงนั้นเด็กจะได้ทำงาน ช้อนที่ 1
2,050 บาท
ช้อนที่2แค่นี้นะคะนมสดไม่ใส่นะคะแล้วก็ปั่นเลยค่ะอันนี้เมนูปั่นนะน้ำประมาณ125รวมส่วนผสมแล้วนะคะ เนี่ยมันจะข้นมากอย่างนี้เลย
มาก
ใช่มันจะข้นมากและอร่อยมากเมื่อกี้ปั่นแล้วนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรคือปั่นกินเองแล้วนะคะเพื่อเทสอีกครั้งว่ามันใช่หรือเปล่ารสชาติมันโดนไหมนะคะ
ทานอะไรดีจ้าสั่งให้เลยจ้า โกโก้เย็นแก้วเล็กแก้วใหญ่
มีแต่ลูกค้าสั่งโกโก้
แก้วเล็กค่ะ
อันนี้ปั่นโกโก้แก้วเล็กหวานพอดีนะคะ ถ้าโกโก้สูตรปกติของเราอ่ะ1 2 3 4นมข้น4ช้อนค่ะผงโกโก้3ช้อนค่ะอันนี้สูตรปกตินะ ตักน้ำแข็งให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ของลูกค้านะคะปริมาณน้ำ150ค่ะ1 2 3 4 5เมื่อกี้สูตรดับเบิลช็อกฮอกไกโดเราไม่ใส่นมสดนะคะอันนี้สูตรปกติใส่นมสดนะไม่งงเนาะ อันนั้นน้ำแข็งที่ใช้นะคะ1แก้วกับ1ช้อนนะคะสำหรับตัวดับเบิลช็อกฮอกไกโดนะคะ แต่ที่บอกกำลังทำนี่คือสูตรปกติของที่ร้านที่เราจำหน่ายอยู่หน้าร้านอยู่แล้วสูตรนี้ก็อร่อยมากแล้วค่ะเจอดับเบิลช็อกเข้าไปนี่แบบว่า ฟินอะ โอเค เมื่อกี้บอกทำแก้ว16ออนซ์นะคะแล้วเดี๋ยวจะต่อแก้ว22ออนซ์ให้นะคะเดี๋ยวรอให้น้องเขาปั่นเสร็จสักครู่นะคะ
โกโก้เย็นจ้า
เดี๋ยวรอน้องปั่นสักครู่นะคะ จะได้ไปทีเดียว ใครมีคำถามก็ถามไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวท้ายเดี๋ยวผมจะตอบให้นะคะ ก็จะมาไลฟ์สั้นๆ ไม่ได้แบบว่า นานมากนะคะ ตัวนมฮอกไกโดนอกจากทำให้ความรสชาติมันละมุนแล้วมันอร่อยแล้วอะค่ะ สิ่งที่จะช่วยให้น้ำปั่นเราดูดีอีกก็คือมันจะมีความ มันเป็นสมูทตี้อะความเนียนอะมันจะทำให้ดูสังเกตนะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆลองสังเกตกันหรือเปล่าแต่ละร้านสังเกตกันหรือเปล่า เวลาเราปั่นสูตรนมฮอกไกโดเวลาเราปั่นนะคะตัวน้ำปั่นเนี่ยมันจะมีความ smooth มันจะมีความเนียนมีความสวยเลยอะค่ะ อ่ะ มาค่ะ อีกหนึ่งแก้วเครื่องอย่าเพิ่งพังนะคะ เครื่องอย่าเพิ่งไปก่อนเนี่ยสังเกตว่าเนื้อเขาจะเนียนมากเลย ปกติของเราก็เนียนอยู่แล้วนะแต่เวลาปั่นใส่นมฮอกไกโดอ่ะมันจะเนียนมากกว่าเดิมอะค่ะ <coughs>
เรารู้สึกว่าเราไปดูดอกไม้
เข้มข้นมากเลย ถ้าตัวสูตร double น่ะเราก็จะเพิ่มผงโกโก้1ช้อนแล้วก็นมฮอกไกโด2ช้อนนมสดเราจะไม่ใส่นะคะง่ายๆแล้วก็เพิ่มน้ำตาลทรายขาวอ่ะ1ช้อนสีดำอ่ะก็คือ1ช้อนไม่ต้องเต็มนะคะแต่ถ้าลูกค้าเพิ่มหวานก็เสมอพอดีได้แต่ถ้าหวานปกติก็คือแค่เกือบเต็มก็พอนะคะ น่ากินมาก โอเค อันนี้สำหรับ ในโถก็จะหมดพอดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้ว 16 ออนนะคะ แก้ว 16 ออน ปิดฝาเสิร์ฟได้ประมาณอย่างนี้นะคะ
ชัดเจนเลยอ่ะ
สีสันมันจะเข้มข้นมาก เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวดับเบิลช็อกฮอกไกโดเนาะ ก็ทำกันแล้วกันนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะ ต่อด้วยแก้ว 22 ออนเลยค่ะ อยากดูดมากเลยอ่ะ แก้ว 22 ออน นมข้นอยู่ที่ 5 ช้อนชา ขอแก้วที่มีสเกลหน่อยค่ะ โอเค 5 ช้อนชาคือเลขนี้นะคะ 5 ช้อนชานะ 1 2 3 4 5 โอเค นมข้นอยู่ที่ 5 ช้อนชา นะคะ น้ำตาลทราย เมื่อกี้ ตอนแก้วเล็ก 16 ออนอ่ะ เราก็ตักไม่ต้องเต็ม แต่พอแก้วใหญ่เราก็พูนนิดนึง เนี่ยพูนขึ้นประมาณนี้ ความหวานเนี่ยให้เพิ่มขึ้นหรือลดลงอ่ะ ให้ลดน้ำตาลทรายเพิ่มน้ำตาลทรายนะคะ ตัวนมข้นให้คงที่ปกติไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวผงโกโก้ แนะนำว่าแบรนด์ดอกกาแฟนะคะ 5 ช้อนชาค่ะ 5 ช้อนชานะคะ 1 2 3 4 5 ง่ายและอร่อยต้องของเราเท่านั้น ปริมาณน้ำ 175 ml รวมส่วนผสมนะคะ
หวานมันพี่หวานกรอบนะครับถือฝรั่งไว้ทานซื้อไว้ใส่บาตร
แล้วก็นมฮอกไกโด
ก็ดีนะครับ
2 ช้อนค่ะ
จ๋าวันนี้สุดสวยเลยครับมีฝรั่งกิมจูไร้เม็ดหวานกรอบเลยครับ3
ก็ 2ช้อนเสมอเหมือนกันค่ะ
โล 40เลยครับ3 กิโล 40 บาท
เมนูนี้ไม่ใส่นมสดนะคะ
หอมหวานทานอร่อยนะครับถือฝรั่งไว้ทาน แต่วันนี้ผมรับประกันเลยพี่หวานจริงครับสวยจริงครับผม
แล้วเราก็คนเลยค่ะ สังเกตว่าข้นแค่ไหน
ซื้อไว้ลูกให้หลานไว้ทานนะครับมีฝรั่งกิมจูไว้ทานครับถือฝรั่งกิมจูหวานกรอบเลยครับ
เราจะรู้ว่านี่แหละ ประโยชน์ของเครื่องคนนะคะ
แต่วันนี้หอมหวานทานอร่อยเลยครับหอมหวานทานอร่อยนะครับมีฝรั่งกิมจูไว้ทาน
เมนูเดี๋ยวแก้วใหญ่เดี๋ยวผมขอใส่เป็นวิปปิ้งครีมนะคะให้ดูนะจะได้รู้วิธีการตักน้ำแข็งกันนะคะ
ซื้อฝรั่งกิมจูหวานกรอบเลยครับ 3 โล 40 นะครับ 3 กิโล 40 บาท แต่วันนี้สุดสวยเลยครับพี่สุดสวยครับลูกใหญ่ๆครับหวานมันพี่หวานกรอบนะครับซื้อฝรั่งกิมจูไว้ทาน3 โล 40 บาทเลยครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ เขาน่ารักมากเลย อันนี้จะเป็นแก้ว 22 ออนนะคะ แก้ว 22 ออน อันนี้เราจะใส่น้ำแข็งเราจะใส่วิปครีม
สั่งได้เลยค่ะ
เพราะนั้นเวลาเราใส่วิปครีม เราจะลดน้ำแข็งลงเวลาปั่นนะคะ เดี๋ยวให้น้องตักให้ดู ด้านหน้าทานอะไรบอกได้เลยนะคะ พอดีวันนี้อยู่หน้าร้าน2คนน้องอีกคนเขา
อันนี้พี่ขอตังทอน 50 บาท
ไปคืนตั๋วนะคะ แก้วใหญ่
แก้วเล็กแก้วใหญ่คะ
แก้วเล็ก
เอสเย็นหวานน้อยแก้วเล็กค่ะ
ค่ะ อันนี้ปั่นนะคะจะใส่น้ำแข็งพูนจะไม่เติมนะคะก็ขออนุญาตทำเอสเย็นแก้วเล็ก แก้วเล็กแล้วก็อะไรอีกนะแมท ปั่นไม่ปั่น
ไม่ปั่น หวานน้อยค่ะ
อ๋อหวานน้อย โอเค เอสเปรสโซ่เย็นแก้วเล็กหวานน้อย ปกติ 311 บอกจะใส่แค่ 301 นะคะ 300 นะคะ สังเกตครีมมากสวยงามมากเลยนะคะ เอสเปรสโซ่ก็เนี่ยประมาณนี้ เอสเปรสโซ่หวานน้อยค่ะ มันเลอะไง น้องปั่นเสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นดับเบิลช็อกฮอกไกโดแต่แก้ว 22 ออนซ์นะคะ อันนี้เวลาเราใส่วิปครีมเราต้องลดน้ำแข็งด้วยนะ เราลดเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ใส่วิปปิ้งครีมได้นะคะ น่ากินมาก เนี่ยอย่างที่ป๋อบอกเลยว่าตัวนมฮอกไกโดอะค่ะ นอกจากทำให้รสชาติเราดีขึ้นแล้วเนี่ย ยังทำให้ตัวเมนูปั่นของเราอะมันดูเนียนมันดู smooth ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นผงต่างๆเราไม่ต้องใส่เลยอะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่เลยนะคะ แล้วเวลาบีบยังค่ะวันจันทร์อีกวันหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเอาให้ร้าน เดี๋ยวเอาให้รถที่เขา ขายฝรั่งเลย เพราะว่าเขาน่ารักมากเขาปิดเสียงไมค์ให้เรานะคะ เพื่อให้เราได้ฟังไลฟ์สดกันแบบเงียบๆนะคะ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไม่ชิมนะคะ แต่เราจะให้กับรถ ที่เขา
ขายของอยู่หน้าร้าน
ขายของอยู่หน้าร้านเราแล้วเขาแบบทอนไหมคะ
ต่างคนก็ต่าง
แล้วต่างคนก็ต่างทำมาหากิน แล้วเขาก็ช่วยเรา เราบอกว่าเราขอลดเสียงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ขอกระดาษทิชชู่หน่อยค่ะ เอาให้เขาเลยค่ะ
ขนาดเขาด่าแฟนอยู่เขายังหยุดเลย
<laughs> อ่ะ ให้เขาทั้งสองไปเลยค่ะ
เออให้ตองไปแหละ
ให้สอง อันนี้ให้
ให้ผู้หญิง
แล้วแต่ให้เขาเลือกเอาว่าจะให้ข้างไหนผู้หญิงไหนผู้ชาย
เขาหน้าให้เขาเดี๋ยวเขาแบ่งกันเอง ถ้ามันเยอะก็เราก็ดูดด้วยเขาก็ได้
เออ ไม่ต้องขนาดนั้น อ่ะ ต่างคนก็ต่างช่วยกัน อ่ะให้เลยค่ะ
อ่า
คือเขาก็น่ารักเนาะ เขาก็เบาเสียงให้เรา คือเราก็ให้เขาปรับเสียงนิดนึงอะไรเงี้ย เขาก็ขายของอยู่หน้าร้าน โอเค ขออนุญาตดูคำถามนะคะ ไม่มีคำถามเหรอจ๊ะ เมื่อวานดูไลฟ์ไม่ทัน เมื่อวานไม่เป็นไรดูย้อนหลังได้นะคะ คุณอัชรารัตน์นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ แอบติดตามมาได้สักพักแล้วค่ะ คุณนิธิพรนะคะ สวัสดีคุณโชติมานะคะ ต้องซื่อสัตย์ในอาชีพของตัวเองด้วยค่ะ ให้ความอร่อยกับลูกค้าทุกคนจริงๆ คุณสุภาวดีจริงๆนะ อันเนี้ยเป๋าฝากไว้จริงๆ บางท่านน่ะ คือบอกว่าไม่ได้ว่านะ บางทีอ่ะบางคนอ่ะเข้ามาซื้อเพราะอยากได้ป้ายบอกว่าเข้าใจ แต่ แต่ถ้าซื้อป้ายแล้วใช้วัตถุดิบของแป๋วแล้วตั้งใจเรียนรู้แล้วก็ชงเนี่ยของเราเนี่ยคืออันเนี้ยจะขอบพระคุณมากแต่ถ้าได้ป้ายไปแล้วของหมดไปแล้วแต่ป้ายยังใช้อยู่แต่ซื้อวัตถุดิบที่อื่นอะ เรารู้อยู่ในใจเนาะอย่าทำเพราะว่ามันจะทำให้แบบว่าคนอื่นที่เขาใช้วัตถุดิบดอกกาแฟแล้วเขาใช้ป้ายเราแล้วเขาตั้งใจทำอะ มันทำให้เวลาคำพูดอะไรเข้าหูเขาว่าเนี่ยไม่เห็นอร่อยเลยมันบั่นทอนจิตใจเขาอะเพราะฉะนั้นน่ะเราอาชีพเดียวกันเราใช้แบรนด์เดียวกันเราก็ช่วยๆกันรักษามาตรฐานคุณภาพสินค้าไว้นะคะ
เดี๋ยวต่อไปกฎกติกาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่ช่วยกันนะ
แล้วบอกว่าไม่อยากจะเพิ่ม แล้วบอกว่าไม่อยากเพิ่มกฎกติกาในการขายเนาะคือบอกอยากช่วยทุกคนแต่ถ้ารู้ว่ามีคนทำไม่ดีกับเราอะเราก็ต้องเพิ่มกฎกติกาในการซื้อขายให้มากขึ้นเนาะ ซึ่งไม่อยากทำเลยเอาจริงๆนมฮอกไกโดสามารถนำมาเพิ่มเติมได้หลายเมนูเลยค่ะที่ร้านขายลิปตันฮอกไกโดขายดีมากอ้าวเหรอ ชงกับชาลิปตันได้ด้วยอร่อยด้วย <laughs> ไม่รู้ชงยังไงเดี๋ยวต้องลองมั้งแหละจริงๆแบบว่าตอนแรกคือบอกไม่รู้เลยนะว่ามันชงอะไรได้บ้างแต่พอเอามาชงจริงๆอ้าวมันชงได้ทุกอย่างแม้กระทั่งสตรอเบอรี่มันไม่น่าเข้ากันเลยเห็นไหมคะแต่มันเข้ากันแล้วมันอร่อยด้วยแล้วติ่งฟงตัวบลูเบอรี่ก็ได้อีกอะไรเงี้ยแต่ลองแค่นี้นะอย่างอื่นแบบยังไม่ลองเลยนะมะยงชิดยังอร่อยคืองงไหมคือแบบอร่อยไปหมดเลยอ่ะ สั่งโกโก้ไปแล้วขอบพระคุณคุณทรายนะคะ โอเควันนี้แบบเจอคำถามแค่นี้นะคะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูก็เหมือนเดิมนะคะใครดูแล้วเข้าใจแล้วสนใจวัตถุดิบดอกกาแฟก็ทักมาที่ช่องทาง LINE แอดได้เลยนะคะตัว LINE แล้วก็แอดตัวแอดนะมีแอดนำหน้านะแล้วก็ DOKCAFE นะคะสั่งสินค้าช่องทางนี้นะคะร้านเรายังเปิดนะคะจะส่งหยุดวันอาทิตย์แล้วก็จะส่งวันที่12แล้วก็หยุด13 14 15ส่งอีกที16 17แล้วก็หยุดวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เวลาใครต้องการดูไลฟ์สดเนี่ยก็แนะนำให้ที่ช่องทาง Facebook นะคะเพจดอกกาแฟนะคะภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะส่วนใครที่แบบไม่ทันไลฟ์สดอยากดูย้อนหลังจะดูที่หน้าเพจก็ได้หรือจะเข้าไปดูช่องทาง YouTube ก็ได้นะคะบอกว่าอัปเดตให้บ่อยๆนะคะอัปเดตเฉพาะสูตรการชงแต่ว่าแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีบอกก็ไม่ได้อัปเดตให้นะคะอะไรนะคะพี่โรจน์ อ๋อหน้าร้านมีลูกค้าค่ะอ่ะโอเคแล้วป้ายโปรก็ตามนี้นะคะตอนนี้ก็จะมีตัว ดับเบิ้ลช็อกฮอกไกโดนะคะก็คือซื้อโกโก้กับนมเนี่ยรวมกับวัตถุดิบอื่นนะแต่ต้องมี2อย่างก็คือฮอกไกโดกับโกโก้เท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ซื้อวัตถุดิบอื่นครบ3โลก็จะได้ป้ายแผ่นนี้นะคะส่วนป้ายนมสตรอเบอรี่ก็คือจะต้องมีนมฮอกไกโด1กิโลบวกกับวัตถุดิบอื่นนะคะครบ3กิโลก็ได้ป้ายส่วนใครอยากได้2ป้ายก็ต้องซื้อสินค้าครบ6กิโลนะคะเมนูที่จะ วัตถุดิบที่จะต้องมีก็คือตัวฮอกไกโด1กิโลแล้วก็ผงโกโก้เท่าไหร่ก็ได้นะคะรวมกันนะคะ โอเคแล้วก็ใครสำหรับอาทิตย์ที่สัปดาห์ที่4นะคะครั้งที่4วันที่5เมษายนถึง10เมษายนก็คือวันนี้นะคะของจะส่งครบไปหมดแล้วได้ป้ายอันนี้คือ คือได้รับทองคำ1สลึงนะให้ทักมาที่ช่องทางสั่งซื้อทักมาที่ช่องทางซื้อพร้อมถ่ายรูปอันนี้ พร้อมถ่ายรูปอันนี้มาหาเรานะคะแล้วเราจะจัดส่งทองไปให้นะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้ด้วยอย่าลืมรื้อของตัวเองนะคะรอบนี้จะอยู่ในวัตถุดิบอะไรนะพี่โอ๊ต จำได้ไหม
ชาเขียวว่ะ
จำไม่ได้ ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอย่าพูดถ้าไม่รู้อย่าพูดเดี๋ยวลูกค้างง
เออ <laughs> จำไม่ได้แล้วเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่ทำตั้งแต่วัน
เราก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่ารู้ว่า แต่ว่าคือเราใส่ไว้ตั้งแต่วันจันทร์แต่ว่าใส่ไว้ในกล่องแล้วเด็กก็จะรื้อมาเรื่อยๆที่จะส่งขายอะเนาะก็เราก็เลยไม่รู้ว่าของมาอยู่วันไหนเนาะ
หมก เออหมกไว้ ใช่ วันจันทร์เช้าอ่ะหมกเอาไว้อ่ะ
อ่ะโอเคก็อย่าลืมนะคะ อ่ะโอเคงั้นวันนี้ก็ขออนุญาตลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ